สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำสติกเกอร์ไลน์ด้วยรูปถ่ายนะคะ ก็เป็นการทำสติกเกอร์ไลน์ที่ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่เรามีรูปถ่ายแล้วก็มีมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android หรือ iOS นะคะ เราก็สามารถที่จะทำสติกเกอร์ไลน์ด้วยรูปถ่ายของเราเองก็ได้หรือของลูกเราก็ได้จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ไลน์พร้อมใช้งานในแชทไลน์ได้เลยนะคะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็สำหรับการทำสติกเกอร์ไลน์ด้วยรูปถ่ายนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมเลยนะคะ ก็ต้องมีรูปถ่ายมีแคปชั่นนะคะ ซึ่งสำหรับรูปถ่ายเนี่ยก็ขอแนะนำเลยนะคะ ขอให้เป็นรูปถ่ายที่แบบเห็นหน้าชัดเจนนะคะ แล้วก็อิริยาบถเนี่ยก็ต้องเข้ากับแคปชั่นที่เราจะใช้ แล้วก็ห้ามเป็นรูปถ่ายที่โป๊เปลือย เพราะว่าไลน์จะไม่อนุมัติ แล้วก็ห้ามใส่เสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์ลิขสิทธิ์ ในกรณีที่เราใส่เสื้อผ้าแบรนด์ลิขสิทธิ์ เราสามารถที่จะใช้รูปของตกแต่งอื่นๆ หรือว่าวาดรูปอื่นๆ ไปปิดตัวโลโก้ได้นะคะ แล้วก็ห้ามมีสิ่งของต่างๆ หรือสินค้าต่างๆ ในรูปถ่ายนะคะ ที่สอไปถึงการแอบแฝงโฆษณานะคะ เพราะว่าถ้าไลน์ตรวจพบเจอเนี่ยไลน์ก็จะไม่อนุมัตินะคะ แล้วก็แคปชั่นที่เราใช้นะคะ ก็ไม่ควรเป็นแคปชั่นที่เป็นคำหยาบนะคะ ก็เป็นคำกวนๆได้นะคะ เป็นคำน่ารักน่ารักได้ แต่ถ้าเป็นแบบคำหยาบเนี่ยไลน์ก็จะไม่อนุมัตินะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรามีรูปถ่ายแล้วนะคะ เราก็จะต้องมีของรูปวาดสำหรับตกแต่งนะคะ ซึ่งรูปวาดเนี่ยเราก็อาจจะไปซื้อจากกลุ่มของตกแต่งได้ หรือว่าเราอาจจะวาดตกแต่งเองก็ได้ เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันที่เราจะใช้เนี่ยก็คือ ibisPaint ตัวนี้เราสามารถที่จะวาดรูปได้ด้วยนะคะ ซึ่ง ibisPaint ที่เราจะใช้ในการทำสติกเกอร์ไลน์ก็จะมี 2 เวอร์ชันด้วยกัน ก็จะมีแบบ ibisPaint ธรรมดา และก็ ibisPaint X นะคะ ซึ่งตัว ibisPaint X นี่นะคะ ก็คือตัวที่อยู่ด้านขวามือนี้นะคะ ก็คือตัวสีดำนะคะ ก็จะซื้อในราคา 200 กว่าบาท ส่วนสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ ก็เป็นแบบฟรีนะคะ แต่อาจจะต้องได้ดูวิดีโอสำหรับปลดล็อกบางฟังก์ชันนะคะ แต่สำหรับตัว ibisPaint X ที่เป็นสีดำเนี้ยนะคะเราจะสามารถใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวแบบซื้อก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือแอป Line Creator Studio นะคะ ที่เราจำเป็นต้องใช้อย่างยิ่งเลย หลังจากที่เราตกแต่งรูปเสร็จด้วยแอป ibisPaint แล้วเนี่ย เราก็จะเอารูปที่เราตกแต่งเสร็จเนี่ยมาลงใน แอป Line Creator Studio เพื่อที่จะส่งอนุมัติเป็นสติกเกอร์ไลน์ต่อไป ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะสอนแบบละเอียดอีกทีนึงว่า ทำยังไงมีขั้นตอนการลงยังไงบ้าง ขออนุมัติผ่านไลน์ยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำประมาณคร่าวๆเท่านี้ก่อนว่าสิ่งที่เราจะต้อง เตรียมสำหรับทำสติกเกอร์ไลน์เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ แต่สำหรับคลิปต่อไปเนี่ยเราจะไปเรียนทำสติกเกอร์ไลน์โดยใช้โปรแกรมแอปพลิเคชัน ibisPaint แบบละเอียดเลยนะคะ ซึ่งยังไงก็ไปติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ